สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายนนะครับ สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานเด่น สี่ สอง สอง สี่ มานะครับ มาทั้งคู่นะครับ เจาะ สี่ สอง สอง สี่ นะครับ ก็รุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรครับ เมื่อวานเบิ้ลกลับมาอีกแล้วนะครับผมเบิ้ลกลับมาอีกแล้ว เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า เนาะ ก็ อาจจะเบิ้ลต่อครับเดี๋ยวผมรันให้ดูแป๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรอบที่ผ่านมาเบิ้ลไปหกรอบทำไปได้ โอ้สุดยอดจริงเบิ้ลไปหกรอบครับ และตองไปด้วยนะ ก็ระวังเบิ้ลส่งท้ายครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเบิ้ลตองครับ ที่ผมแนะนำไว้นะครับ รอบเมื่อวานนู้นเบิ้ลหน้า เมื่อวานนี้เบิ้ลหลังใช่ไหมครับ ก็ คนชอบเล่นสามตัวมีครับ คือเล่นชุดสามตัว ชุดสามตัวเนาะ งั้นก็ลองดูครับ อาจจะเบิ้ลหามต่อเนาะ ครับ วันนี้ผมชอบ สี่ครับ สำหรับฮานอยปกติผมชอบสี่ หนึ่งสี่สองสี่หกสี่ครับ หนึ่งเก้าสี่เก้าหนึ่งหกครับ หนึ่งน่าจะยังอยู่มั้งนะใส่หนึ่งเข้าไป ก็สามตัวใครอยากแตกตรงเอาหนึ่งไปมัดครับ และเล่นสามกลับหกกลับนะครับ